สวัสดีครับ ยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรก แล้วก็เป็นทริปเปิลแชมป์ ต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี 1999 นะครับ ก็มาพูดถึงเกมเมื่อคืนนิดนึงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดวลกับอินเตอร์มิลานทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เล่นที่สนามเป็นกลางคืออาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียมที่อิสตันบูลนะครับ เกมต้องบอกว่าค่อนข้างอึดอัดนะครับ อึดอัดทีเดียวเลยก็อินเตอร์เข้ามาเล่นในแบบที่รับแล้วก็รอสวนนะครับ ครึ่งแรกซิตี้โอกาสจัดๆมีครั้งเดียวก็คือลูกยิงของฮาแลนด์ เดอบรอยไหลทะลุแล้วฮาแลนด์ยิงติดเซฟนะครับ ส่วนอินเตอร์เขาก็รับแน่นละ แล้วก็ประเด็นสำคัญคือเมื่อคืนนี้ นาที 36 เควินเดอบรอยโดนเปลี่ยนออก ผู้จำภาษาอังกฤษบอกเจ็บแฮมสตริงด้วยก็เลยต้องส่งฟิลโฟเดนลงมา โอ้ไปถึงตรงนั้นเนี่ยแฟนซิตี้เองก็แบบโอ้โห ใจหายนะครับ โอ้ขาดตัวจ่ายให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ก็ค่อนข้างที่จะเอ่ยชื่อน้อยๆนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา จบครึ่งแรกคือ 0-0 นะครับ สู่ครึ่งหลังเนี่ยก็เกือบโดนก่อนนะครับของฝั่งทางซิตี้มีจังหวะพลาดของ อาคันจี้ เหมือนไม่เข้าใจกันไม่เล่นบอลต่อแล้วกลายเป็นลาโตโรมาติเนส ลากเข้าไปยิงแต่ว่าไม่ผ่านเอเดอร์สันนะครับจนกระทั่ง ซิตี้มาได้ประตูขึ้นนำนะครับจากจังหวะการยิงของโรดี้จากแถว2นะครับจังหวะการจ่ายทะลุช่องของอาคันจี้นะครับแล้วก็ เป็นแบโดซิบาตวัดมานะครับแล้วก็จบ จากการยิงของโรดี้เติมมาแถว2แล้วยิงเข้าไปนะครับ โรดี้ก็เป็นประตูที่2ของเขาในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ซิตี้นำ 1-0 หลังจากนั้น แป๊บเดียวเนี่ยอินเตอร์มิลานเกือบจะตีเสมอได้อินเตอร์ครึ่งหลังคือส่ง ทางด้านลูกาโกลงมาส่งมาคิตยานลงมานะครับ สร้างสรรค์เกมรุกเกือบได้ด้วยมีลูกโหม่งของ ทางด้านเฟเดริโก ดิมาโคโหม่งโดนคานนะครับ เอเดอร์สันถอยปัดไม่ถึง แล้วก็โหม่งซ้ำก็ไปติดขาของลูกากูโอ้ลูกนี้ถือว่าน่าเสียดายนะครับเกิดจะตีเสมอได้ แล้วก็มีจังหวะที่โฟเดนหลุดขึ้นมานะครับยิงไปติดเซฟ ทางด้านอังเดโอนาน่า จังหวะนี้ทำได้สวยนะทางด้านโฟเดนเนี่ยคือพาบอล พลิกหนีเฟเดริโก ดิมาโคมาได้นะครับแต่ว่ายิงก็ไป เข้ามือโอนาน่า แล้วก็ช่วงท้ายเกมมี 2 ครั้ง 2 คราครับที่น่าได้ ก็มีจังหวะที่ ครอสเข้ามาของกัปตันทีมครับมาเซโล บอสวิชแล้วก็เป็นโรบินโกเซนมงชงมาให้ลูกาโกมงจอๆเลย แต่ว่า ไปโดนเซฟ ของเอเดอร์สันนะครับมงติดขา นะแล้วก็ดีอาร์สเคลียร์ทิ้งออกไปอย่างหวุดหวิด แล้วก็นาทีสุดท้ายของการทดเวลานะครับลูกเตะมุมโกเซนได้โหม่งลงเสาแรกนะครับ เอเดอร์สันก็เซฟนะครับสุดท้ายก็ไม่ทันนะครับอินเตอร์มาเร่งช่วงท้ายไม่ทันก็เท่ากับว่า นัดชิงชนะเลิศของแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมีประตูเดียวถึง4ลูกการติดเลยนะครับ ซิตี้เป็นแชมป์ครับ ก็เป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ เป็น ทีมที่ 6 จากอังกฤษที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือชื่อเดิมคือยูโรเปียนคัพได้ต่อจาก ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็แอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็เป็นทีม สโมสรยุโรปเป็นทีมที่ 23 นะครับที่ คว้าแชมป์รายการนี้ได้ ซิตี้ในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม จนถึงนัดชิงชนะเลิศไม่แพ้ใครเลยนะครับซึ่งเป็นทีมที่ 10 นะครับ เป็นทีมที่ 10 นะฮะ ที่ทำได้นะครับต่อจากเอซีมิลานอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4ทีมนี้เคยทำได้ถึง 2 ครั้งนะครับ แล้วก็มีบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาอินเตอร์มิลานโอลิมปิกมาร์เซย์เลสตาเบลเกตนะครับ ที่เคยทำได้ในการที่คว้าแชมป์และไม่แพ้ใครเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีนักเตะ จากโครเอเชียด้วยนะครับถือว่าล้างอาถรรพ์ได้คือก่อนหน้านั้นเนี่ยทีมที่จะเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยจะต้องมีนักเตะจากโครเอเชีย มีนักเตะจากโครเอเชียที่สอดแทรกเข้ามานะครับ ก็ตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมานี่จะมีตลอดเนาะซิตี้ทำลายอาถรรพ์ได้ในรอบ 10 ปีนะครับ อย่างที่เรียนครับซิตี้คว้า 3 แชมป์ได้ ก็เป็นครั้งแรกในรอบ 24 ปีหลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ย มันมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยทำไว้ปี 1999 นะครับ ส่วนเรื่องของรายบุคคลที่เราหยิบมายกพูดนิดนึงก็จะมีเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับฮาแลนด์มาฤดูกาลเดียวกับแมนซิตี้โอ้โห คว้า 3 แชมป์ได้นะครับเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกดาวซัลโว FA คัพนะครับ แล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยยิงไป 12 ประตู 53 เกมที่เขาลงเล่นนะครับ ยิงไปทั้งหมด 52 ประตู แล้วก็ทำได้ถึง 9 แอสซิสต์นะครับ ส่วนทางฮูเลียน อัลวาเรสนะครับ นี่ก็ คว้าแชมป์ทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ฟุตบอลโลกด้วยนะครับ เป็นนักเตะคนที่ 7 ต่อจากที่องรีเฟรมบาเตสนะครับ เจโนเบเรติ คิราปิเก้ เปโด อิโกโลกองเต้ที่เคยทำไว้ได้นะครับขณะเดียวกันเป๊ป กวาร์ดิโอลานี้ก็ทำลายอาถรรพ์ได้นะครับ หลังจากที่อกหักในนัดชิงชนะเลิศเมื่อปี 2021 เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับก็เป็นผู้จัดการทีมคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่สามารถ คว้าทริปเปิลแชมป์กับสโมสรที่แตกต่างกันถึง 2 สโมสรนะครับ กับบาร์เซโลนาฤดูกาล 2008-2009 นะครับ แล้วก็ กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฤดูกาล 2022-2023 เป็นครั้งที่ 3 ที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับ ในฐานะกุนซือของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะฮะ เป็นผู้จัดการทีมคนที่ 2 ต่อจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับ ที่คว้าทริปเปิลแชมป์ในเกาะอังกฤษได้ ที่มีทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ FA คัพนะครับ เป็นผู้จัดการทีมคนที่ 6 ที่คว้า แชมเปี้ยนส์ลีก ต่างกันถึง 2 สโมสรนะครับ ต่อจากเอนิส ฮัปเพิลนะครับ ออตมา ฮิสเฟล โคเซมูรินโญ่ จูปไฮเกส แล้วก็คาร์โล อันเชลอตตินะครับ ถือว่าเป็นกุนซือ ระดับโลกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ โอ้โห หายากนะครับใน ที่จะพาทีมคว้าที่เป็นแชมป์ถึง 2 สโมสรนะครับ สุดท้ายความพยายามก็สำเร็จผลจนได้นะฮะ ส่วนอินไคโกโดกันคนนี้ก็ต้องพูดถึงครับโกโดกันนี่เป็นคนแรกนะครับ ที่เป็นกัปตันทีมที่ไม่ใช่คนอังกฤษ คือกุนโดกันเป็นคนเยอรมันนะครับ แต่พาซิตี้คือเป็นทีมจากอังกฤษที่คว้าแชมป์ยุโรปได้นะครับ โอ้ต้องตามมันต่อนะกุนโดกันในอนาคตหลังจากนี้นะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึง มีผู้เล่นเพียง 2 คนในยุคยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เท่านั้นนะที่คว้าแชมป์ กับ 2 สโมสรในอังกฤษนะครับ ก็คือเดนิเอล สเตอร์ริดจ์กับสกอตต์ คาร์สันนะครับ ซึ่งสกอตต์ คาร์สันเนี่ย ในฐานะสำรอง ทั้ง 2 ครั้งเลยทั้งเกม นัดชิงชนะเลิศที่อิสตันบูลกับลิเวอร์พูลแล้วก็อิสตันบูลเมื่อคืนที่ผ่านมา ถูกโฉลกกับที่อิสตันบูลเลยนะครับสกอตต์ คาร์สันเนี่ยนะฮะ สุดท้ายท้ายสุดก็ยินดีกับ ซิตี้เซนด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คว้าทริปเปิลแชมป์ไป ในที่สุดนะฮะปิดฤดูกาลอย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนอินเตอร์มิลานนะครับที่จริงๆเมื่อคืนนี้เล่นดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็จังหวะที่ขาดยังไม่เด็ดขาดพอนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ฤดูกาลหน้าความอันตรายของทีมเนาะ ชิงแชมป์สโมสรโลกก็มีให้เล่นด้วยนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เป๊ปรอทำลายอยู่นะฮะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ สวัสดีครับลาทุกท่านครับ สวัสดีครับผมครับ